สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโปเกมอน
โปเกมอนเวิลด์
ว้า ว EP ที่ 77 แล้วครับผม
เลขสวยเลยฮะ EP นี้
เลข 77 ครับผม
ครับผม
วันนี้เรียกว่าอยู่กับผมครับ ExGear ครับ
ครับแน่นอนครับผม GODDOG คนเดิม
แน่นอนครับทีวีที่แล้วพูดถึงตัวร้าย วันนี้เราพูดถึงพระเอก
แต่ว่าไม่ใช่เป็นพระเอกที่เป็นคน
เป็นพระเอกที่เป็นโปเกมอน
ครับผมเรียกว่าพระเอกที่เป็นโปเกมอนเนี่ยอาจจะแบ่งเป็น2ทีม ทีมปิกาจู
คุณว่ามัน ว่าจู
กับทีมลิซาดอน คุณทีมไหน
ผมเหรอจริงๆผมพิมพ์ปิกาจูนะ
ได้ แต่จริงๆผมก็ไม่ได้ทีมลิซาดอนเหมือนกันแต่ถ้าคุณทีมปิกาจูผมก็ต้องคงเป็นทีมลิซาดอนแล้วแหละ
เอาเหรอ เอาครับผม
ฮะ
ที่ผมอาจจะชูโรงเรื่องของปิกาจูซะเยอะกว่านะผมชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
แน่นอนแต่ว่าลิซาดอนเนี่ยก็เด่นไม่แพ้กัน
นะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกว่าเป็นตัวชูโรงเลยนะครับมาทุก
นะ อาจจะไม่ได้ออกเด่นเท่าปิกาจู
แต่เขามีร่างใหม่ตลอดเลยนะ มีร่างเยอะกว่าด้วย นะครับผมพูดถึงเจ้าลิซาดอนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็น
ครับ
starter ใน gen ที่ 1 นะครับผมก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วถ้าใครคุ้นเคยเนี่ยก็จะเห็นเพื่อนเขาอีก2ตัวที่มาเป็น
ถูกต้องนะ
starter แล้วกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าคาแม็กนะ
หรือว่าจะเป็นฟูจิกิบานะ
เป็น ฟูจิกิบะ
ครับ
นะครับผมซึ่งทั้ง3ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกับโปเกมอนเริ่มต้นของทุกคน
เป็น starter ตามธาตุ starter เลยไฟน้ำและพืช
ใช่ในเรื่อง
ที่เป็นวงวัฏจักร
ในเรื่องของลิซาดอนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นธาตุไฟ แล้วก็
ไฟ
flying
แล้วก็บิน
แล้วก็บินซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดมันจริงๆเนี่ยคือเป็นไฟเฉยๆนะครับแล้วก็หลายคนสงสัยมีถกเถียงกันมาหลาย
ไฟเฉย
EP แล้วด้วยเราสองคนในเรื่องของ
ระหว่างมังกรเป็นมังกรหรือเปล่า
เป็นมังกรหรือเปล่าทีนี้เนี่ยก็มีเหมือนกับคนไปหาคำตอบมาให้ผมแล้ว เขาบอกไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโปเกมอนเนี่ยเขาอยากให้ธาตุมังกรเป็นธาตุที่แข็งแกร่งที่สุด
เหมือนทางผู้พัฒนาทาง Game Freak เหมือนได้ให้คำตอบไว้
ใช่ว่าโปเกมอนมังกรเนี่ยต้องแข็งแกร่งที่สุด
ก็เลยไม่อยากจับลงมาในเป็นกลุ่ม3 starter แรกและตัวลิซาดอนที่เป็น
ใช่
starter ก็เลยไม่อยากให้เป็นมังกรด้วย
ถูกต้องก็เลย
มันก็เลยอดเป็นมังกร
ออกเป็นมังกรเพราะมันเป็น starter กลายเป็นว่าหลังจากนั้นมาลิซาดอนก็ไม่ได้ติด type มังกรเลยมีโผล่ขึ้นมาแป๊บเดียวคือร่างของเมกาเอ็กซ์นะที่แปลงร่างเป็นไฟดราก้อน
เมกา ก็สมชื่อว่ามังกรเนี่ยต้องแข็งแกร่งนะเขาร่างนั้นก็แข็งแกร่งจริง
ครับผม
แล้วก็ด้วยเอกลักษณ์ลักษณะที่หล่อเท่อยู่แล้วนะใครๆเห็นใครๆก็ชอบเป็น
นะ มีปีกนะ
ลักษณะคล้ายมันเป็นมังกรเลยแล้วกันที่ไม่ใช่เป็นมังกรนะฮะมีปีกพ่นไฟได้นะแล้วหัวก็เท่คือเท่เป็นตัวที่เท่มากถึงแม้บางรูปของเราจะดูอ้วนๆไปหน่อยหนึ่งนะ
พ่นไฟ เป็นมังกรแหละ ใช่ครับ ครับ ในเจนหนึ่งก็นิสัยดุร้ายนิดนึงนะไม่ค่อยเข้ากับพระเอกนะโผล่มาทีไรก็พ่นไฟอย่างเดียว
ครับผม เกี้ยวกราดเป็นตัวที่เกี้ยวกราดค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมั่นใจตัวเองด้วยนะ
ใช่ครับผมพูดถึงเรื่องของการ์ดบ้างโอ้
โอ้โหเรื่องของการดิจิทัลนี่เป็นหางว่าวเลย
อ อกมาโอ้โหเกือบทุกตลอดอะเกือบทุกชุดเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
ออก ตั้งแต่การ์ดโปเกมอนออกมา
โผล่มาแล้วชุดแรก
ดิจิทัลก็คลานตามมาเลย
Sword and Shield ไม่ใช่ Sun and Moon
เอ้ยซันแอนมูนฮะโปเกมอนไทย
ก็มาแล้ว First Impact
เป็นลิซาดอน GX
นะผมมาเป็น GX เลย
ลิซาดอน GX เลย
ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็เห็นคนใช้บ้างนะ
มีคาคิอยู่
มันด้วยความ ส่วนใหญ่ชอบในเรื่องของความชอบมากกว่าแต่ติดในเรื่องของการที่มันเป็นร่างสองต้องใช้
ถูกต้อง โอ้ลูกอมประหลาด
ลูกอมประหลาดและใช้เวลาในการแปลงร่างเยอะ
ก็เลยช้า ถูกต้องครับ
นะครับผมพอขยับมาอีกนิดนึงเข้าสู่ยุค tag team ตัวนี้เนี่ยโอ้โหติด2 Energy แต่ตีถอดทิ้งลูกละ50บวก30ตอน damage ต้นคือ130 damage
มีความสามารถที่จะเจ็บตัวเองแล้วก็เอา
20แล้วขุด Energy จากในกอง
ในกองหน้าในกองมาติดให้ด้วย
ได้อีก 2 ใบใช่ครับซึ่งถ้าเล่นกับในยุคที่เป็น
โอ้โห
tag team ก็คือเวลเดอร์
ช่างเชื่อม
ก็จะโอ้โห
นั่นเอง
turn นั้นเท่ากับติดจี้ได้5ใบคุณ
โอ้โห
ตีถึง280 damage น็อก tag team
เรียกว่า ตายทุกตัวเลยนะ
ทุกทีมทุกตัวครับ
แต่ด้วย step เดิมด้วยความที่มันเป็นลิซาดอน
ครับ
ก็ต้องเป็น stage 2อีกแล้วร่างนี้ก็ต้องใช้ลูกอมเช่นกัน
ใช่ก็มันมีความยากของมันเก่งอะแต่ว่าต้องแปลงร่างอะก็แลกกันนะครับผมขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับผม ก็เป็นยุค tag team
ยุค tag team มีเป็น GX ด้วย tag team GX
ก็คือเริ่มไป co กับคนอื่นๆ
เป็น
ไทรานิต้าก่อน
เป็นไม่ถ้าเป็นตัวแรกจริงๆนะเป็นตรง
อ๋อถ้าเรียงจริงเป็นเลชิลัมกับลิซาดอนโอ้เรียกว่าเป็น
เรชิลัม ลิซาดอนโอ้ตัวนี้ beta
ตัวเปิดศักราชได้แบบรุนแรง
ใช่ยุคนั้นก็ยังแบบมีทั้งคาคิมีทั้งเวลเดอร์แล้วแถมถ้าผมจำไม่ผิดยุคนั้นยังไม่ได้ปรับให้เล่นทีหลังแล้วใช้
โอ้โหเธอเปิดมาคาคิผ่านเลย
เล่น ตอนมาคาคิ turn 2แล้วก็เวลเดอร์โอ้โห
จำได้ ยุคนั้นคือสุดยอดมากนะโคตรมัน
คือกด GX 6G ได้เร็วมาก
ใช่ครับ
เรียกว่าโผล่ดอนมาปุ๊บถ้าคาคิ turn แรกอีก turn นึงผมกด concede เลยครับ turn หน้าคุณยิง300ผมไม่ไหวเลยฮะ
300 ไม่มีอะไรสู้ได้
ถูกต้องครับเรียกว่าตอนนั้น meta สุดๆแล้วขยับมาอีกบล็อกหนึ่ง
ใช่ครับ ขยับขึ้นมา
เป็นไทเลน่า
เริ่มช้าหน่อยแต่ว่าดันเพิ่มความเสถียรซะงั้น เป็นจุดที่แบบธาตุไฟนี่ไม่ค่อยมีนะ
ผมตกใจเหมือนกันตอนแรกผมมาเอ๊ะมันไปคล้ายๆกับนิมเฟียก่อนหน้านี้เลย
ตี 180เสิร์ช3ใบ
ที่ สุด3ใบเลยนะ
โอ้โหสุดยอด
ตี180เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เก็บเอาไว้เก็บแบบพวก
ก็แรง นะ
deck one prize อะสบายๆเลยนะคุณ
180
แล้วก็หยิบของขึ้นมาเพื่อต้านเขา
อ๋อ
สบายมาก
ยุคนั้นถ้าไม่ได้ตีถึง300 180แล้วได้เสิร์ช3ใบนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงเลยนะ
ใช่ บวกกับยุคนั้นว่า one prize เยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นพวกมาชิบูนพวกหลายๆตัวมันเป็น
ใช่
one prize เกือบหมดแล้วมีไทย
ตี GX ยุคนั้น GX ก็ยังเก่งอยู่ด้วยที่ไม่ใช่ tag team
ใช่ แล้วไทลีน่า180นี่คือน็อก GX ทุกเกือบทุกบางตัวได้ด้วย
โอ้ตอนนั้นมีค่าคาดหัวความแน่วแน่เป็น210โอ้โหตีกันยุบยับ
อุ้ย ยุบยับเลยฮะเหยียบมาอีกนิดนึงเข้ามาสู่ในเรื่องของ
ครับ
Sword and Shield
ครับผม
แล้ว Sword and Shield เนี่ยก็มาเป็นลิซาดอนตัวเล็กก่อน
อ๋อลิซาดอน Sword and Shield ก็มีตำนาน เป็นคู่หูของแชมเปี้ยนของ
ใช่
การ ของ
เรออน
ของลีกแชมเปี้ยนชิล
ก็คือเรออนนั่นเองเป็นลิซาดอนตัวนี้เนี่ยตอนแรกผมคิดว่ามัน
ใช่ครับ จริงๆเขามีท่าด้วยนะ
คล้ายกัน
ผมลืมไปเลยว่าโอ้โหท่าลิซาดอนที่มันชูสามนิ้วขึ้นมา
นี่ท่ามังกรเรียกท่ามังกร
ท่ามังกรท่ามังกร
นะครับผมก็เป็นตัวนี้ตีแรงกัน
ตีแรงเหมือนกัน
ตี2ต่อ2จี้100เมตรรู้สึกจะ30เหมือนกันหรือเปล่า
เหมือนจะตาม
แล้วก็บ
เทรนเนอร์
วกเลออนที่อยู่ในสุสาน
โอ้โห
ถ้า turn นั้นใช้ไลออนครั้งหนึ่งบวก30ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
พอมันไปอยู่ในสุสานปุ๊บเป็นบวกอีก50เป็น80ก็จะตีบวกกับเม็ดละ50ที่ติดอยู่บนตัวอีกโอ้โหตีร้อย
ก็แรง
เกือบ200อะฮะ
จริงๆตอนนั้นก็ถือว่าก็เป็น deck ที่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ติดขัดเรื่องเดิม
ใช่ก็ยังเป็น stage 2อยู่
ถ้าไม่ติดลูกอมนี่อาจจะเป็น meta แบบ top ๆได้เลยลิซาดอน นะ
มาพูดถึง V กันบ้างดีกว่า
V
พอโผล่มาปุ๊บ V เป็น V Max มี V กับ V Max โผล่ขึ้นมาลิซาดอนตัวนี้ไม่ค่อยได้เห็นคนเล่นสักเท่าไหร่ถ้าไม่ได้ชอบจริง
ๆเรียกได้ว่าก็ตามสไตล์เดิม อารมณ์เดียวกับยุค GX ที่เป็น SR เอ้ยยุค GX ที่เป็น stage 2เลย
เพราะว่าต้องแปลงร่าง แต่ว่าแปลงร่างขั้นเดียว แต่ว่าใช้ Energy เนี่ยถึง 4 ลูกหรือเปล่า4หรือ5
5 ลูกเลยตัวใหญ่ V Max ตี300เหมือนกัน
300นะ ก็น็อก GX ทุกตัวได้หมด
ลิซาดอนนี่ก็มาแนวๆที่ชอบตี 300
ตีแรงใช้ Energy เยอะประมาณนี้ไว้ก่อน
ลิซาดอนอีกตัวหนึ่งที่เป็นลิซาดอน promo
ครับผม
ที่เป็นลิซาดอนอ้วนเขาเรียกว่าลิซาดอนอ้วนเพราะร่างนี้นี่คือพุงใหญ่สุดเลยในตระกูลลิซาดอน
เป็น promo ยิม300ตัวนี้จะถูกเรียกว่าโอ้จะไม่ได้เอามาเล่นสายตรง
เป็นตำนานเลยตัวนี้
จะเอามาเล่นกับ deck มิวทูหรือแม็กมิวไฟนั่นเองเรียกว่าทำให้มิวทูเนี่ยก๊อปท่าได้รวดเร็วมาก
ตีแรงมากๆ
โผล่มาถึงติด
ช่างเชื่อม
แค่4 energy
มิวทู
แล้วกดท่า GX ตีได้ถึง
300
300 damage
โอ้โห ยุคนั้นนี่มี double energy Colorless เริ่มหลังนี่เผลอๆใช้ตี 300 ได้เลย
ติดเวลเดอร์ปุ๊บปุ๊บติด Colorless ตีได้เลย
300 โอ้โห ไม่แทบจะไม่มีใครเอาอยู่เลยนะ ถ้าเปิดมาเป็นตัว3ไพ่เนี่ย
ใช่ครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวที่น่ากลัวตัวหนึ่ง
ถูกต้องน่ากลัว
นะมาพูดถึง rarity มันดีกว่า
โอ้โห พอลิซาดอนเนี่ยแน่นอนว่าชูโรงมาขนาดนี้ว่าเกิดมาตั้งแต่โปเกมอนมาคนชอบนู่นนี่นั่น แน่นอนว่ามันต้องมีมูลค่า
ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของก๊าซ SR
โอ้
HR โอ้โห ทุกตัวของ
AA
AA ทุกตัวของลิซาดอนมีมูลค่าสูงทั้งนั้น
ถูกต้อง
มากกว่า 4 หลัก
โอ้แน่นอน
มากกว่า 4 หลักแน่นอน
บางตัว 5 หลักก็มี
มีเหมือนกัน
หรือถ้าเป็นระดับแบบ legend ตำนานจริงๆย้อนกลับไปจันภาษาต่างประเทศที่เป็นต้นกำเนิด 6-7 หลักยังมี
อย่างข่าวเมื่อเร็วๆนี้
บางทีล่อไป 8
เมื่อข่าวเมื่อเร็วๆนี้มี 8 หลักมา
โอ้โห
ถ้าจะไม่ผิดประมาณ
ใช่ไหม
14-15 ล้าน
ล้านหนึ่งนี่มัน 7หลัก
ใช่ 7ใช่10 8 หลัก
ล้านก็ต้อง 8 หลัก
ประมาณ 14-15 ล้าน เป็นการ์ดที่เรียกว่าเป็นการ์ดสปอร์ต
สปอร์ตลิซาดอน
หมายความว่าไง เป็นการ์ดที่จะได้รับก็ต่อเมื่อแข่งขันถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะต้องได้ที่หนึ่งด้วยมั้ยผู้ที่ได้การ์ดใบนี้ไปมันเป็นการ์ดที่เอามาใช้เล่นไม่ได้ แต่เป็นการ์ดที่สำหรับสปอร์ตสำหรับนักกีฬาที่แข่งได้อันดับหนึ่งในทัวร์นั้น
คือเป็นเหมือนอารมณ์ก็คือเป็นเหมือนเหรียญตราเป็น
ใช่
medal เลย
เป็นเครื่องสัญลักษณ์ยืนยันว่าฉันได้ที่หนึ่งนะ แล้วเป็นรูปลิซาดอน
เทียบได้กับถ้วยแชมป์เลยนะ
ใช่ครับแล้วใบนั้นเนี่ยถูกประมูลปิดไปในเว็บเว็บหนึ่งซึ่งราคาไทยตีเกือบเกือบ15 ล้าน
คือตอนแรกมันมี14
ใช่
ล่าสุดซัดไป15
ใช่เพราะมันเขาเอาอีกตัวนึงมาประมูลทับนะครับ
สุดยอดจริงๆ
ก็เกิดเป็นกระแสมากมายแล้วเหมือนกับคนไทยนี่ก็มาในช่วงของเป็นที่เป็นยุค Shiny VMAX Collection
โอ้โหเรียกได้ว่ากระแสของ15ล้านก็คือมาตีคู่กับตลาดการ์ดไทยคนก็เลยถล่มทลายเข้าไป
ใช่ครับผมแล้วยิ่งเป็น Shiny VMAX Collection แน่นอนมาด้วยสี Shiny เป็นร่าง VMAX
Shiny ลิซาดอน VMAX
สีดำโอ้โหคุณเท่มาก
จริงๆใบนี้ก็มีเหยียบ6หลักเหมือนกันนะ
ถูกต้อง
เคยเหยียบถึง6หลักเลยในช่วงที่เขา peak สุดของตัวท็อปของเขา
ใช่ครับก็เป็นตัวเดียวกันกับตัว VMAX ที่เกริ่นไปนั่นแหละที่ตี300แต่มูลค่าในการสะสมของมันค่อนข้างสูงนะถ้าพูดถึงในเรื่องของการ์ดไทยถ้าลิซาดอนอย่างเดียวนะครับตัวที่มูลค่าสูงที่สุดกลับเป็นตัวที่อยู่ในบล็อกแรกของประเทศไทย
แน่นอนเพราะว่าชุดแรกตอนนี้ของโปเกมอนไทยหรือว่าชุด Sun and Moon โปเกมอน Trading Card Game เนี่ย
เรียกว่าหมดแล้วจาก
ผ่านมาก็เกือบ3ปีแล้วนะ
ใช่ต้องบอกว่าหมดแล้วราคามาตรฐานหมดไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีร้านไหนมีสต็อกขายเลย
เหมือนตอนนั้นโปเกมอนยังเป็นกล่องใหญ่ด้วย
ยังเป็นกล่องที่60ซอง
บล็อกประมาณ 2,000
2,700
2,700
ประมาณนั้น
ซึ่งหา 2,700 2,800 ตอนนี้
ไม่มี
ยากเลยนะไม่มี
ราคาดีดตัวไปประมาณ 4-5 เท่า แล้วก็
ล่าสุดเป็นหมื่นก็มี
เป็นหมื่นแล้วฮะ
ใช่ครับ
แล้วเจ้า GX ตัวนั้นนะฮะระดับ SR นะ HR นะตัว H นะครับผม
หรือว่าเป็นรุ้ง
ใช่ครับแค่ใบเดียวนะ
ใบเดียว
ประมาณ 20,000 บาท
20,000 บาท โอ้โห
เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยแพงที่สุดแล้วฮะในบรรดาลิซาดอนครับ
จะดาวมอไซค์ได้นะ
ครับผมแล้วมันก็มีมูลค่าของมันมีความเท่ของมันแล้วก็แฟนๆเขาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวชูโรงนะครับหรือที่เรียกกันตั้งแต่ต้นคือพระเอกนั่นแหละ
แน่นอน
นะครับก็เป็นพระเอกของในใจของใครๆหลายคนนะครับผมแน่นอนครับถ้าใครยังอยากได้การ์ดลิซาดอนอยากตามหาลิซาดอนนะครับสามารถตามหาได้นะตามร้านการ์ดชั้นนำทั่วประเทศเลย
ครับ
นะครับผมแต่ถ้าใครอยากที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้ามาสอบถามกันได้ครับที่แฟนเพจ Facebook LYNX Trading Post ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมเอ็กเกียร์ครับ
ผม GODDOG ครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม
สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับและยังสามารถรับชมคลิปอื่นๆได้ทางด้านนี้เลยครับ